สนุกมากเลยไปปีนัง
แล้วไม่ปลอด อย่างนี้เหรอ
คือลงแต่ขึ้นแล้ว
ไม่ต้องเด็กของคือมาเห็นหน้างานนะ ไม่เคยดูรีวิวแล้วอยากไปก็ไป เป็นที่ ขึ้นไปข้างบนเป็นเขาอ๋อเป็นเขาดูวิว แต่ไม่ดูว่าเขาขึ้นยังไง
ก็คือกระเช้าแบบไม่ใช่ไม่น่ากลัว ดูจริง
คิดถึงถ้าอย่างเงี้ยรู้สึกปลอดภัยแต่ขึ้นกระเช้าที่เป็นลอยลอยลอยแล้วก็เป็นก้อนๆกลมๆเลย กลัวจะร้อน กลัวขึ้นไปสภาพมันก็จิกจิกเลย นี่ นั่งจิกตีแม่ อาจจะไม่ถึงขั้นแพงหรือแค่
มันใช้หลักการถ่วงน้ำหนักนะ
มวนค้าง
เนี่ยตัวเนี้ย มันถ่วงมันดึงน้ำหนัก
มวนท้องไม่
ไม่ใช่สลิงเลย
ก็สลิงดึงไว้ไงแล้วก็ใช้ตัวเฟืองข้างบน ดึง ช่วย
แบบลอกกันนะ
เหมือนลอก หลักการ
ถ้าสมมติว่ามันสูงสูงแบบเป็น
เมื่อก่อนก็
แล้วมองมาไม่โอเค
เขาจะทำเป็นกระเช้าลอยฟ้า
มันใช้ดิ่งสองตัวเลยดูอ่ะอีกตัวหนึ่งขึ้นอีกตัวหนึ่งลงอ่ะ
เขาจะทำกระเช้าไฟฟ้ามั้งแล้วก็ต่อต้านมั้ง เขาไม่เอากัน
ชีวิตก็ไม่ใช่ไม่ แล้วคนดีๆเฉยๆที่ปลอดภัย
เหมือนจะถึงแต่ไม่ถึง ทำไมกลัวความสูงอ่ะ ไม่ใช่เอาไม่
ก็ไม่ดึงอีกตัวนี้นี่พี่ ใช่ป่ะ
คนละตัวไง
อันนี้ขนาดแค่เดินสำรวจแต่มันเรื่องอะไร
มันมีแค่สองตัว
Made in Thailand ไทยทำ
ใช่น่าจะยุ่ง
จะไม่ว่าเออไม่ว่า
มีสองขา